อุ้ยรถติดยาวมากเลยเอาไงดีวะ ว้าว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  ที่ดี ความรัก ใจ ฟ้าแค่ลมลงดิน ลอยบินขึ้นไปสู่บนฟ้า อยากเจอรักก็จนปัญญาหมดเวลาเสียที เพียงคนตม ได้ อยู่ตรงนี้ ฉันคือความดี แม่บ้านวันนี้ห้างกลับ ปิดประตูแล้ว เพราะว่าโดนเจาะยาง กลับไม่ได้ โดนเจาะยาง เดินขากระเพกอะ คนดีๆมีไม่ต่อยแต่ให้พึ่งต่อย
อันนี้มันตัวเล็กมันก็เลยง่าย
<laughs> บินขึ้นไปสู่บนฟ้า อยากเจอรักก็จนปัญญาหมดเวลาเสียที อยู่ตรงนี้ ยังทำใจได้ยาก เสียเธอไป แจ้งประยุทธ์ยัง <laughs> ดูท่านั่ง หมดสภาพเลยแม่บ้านเรา
ก่อนเชื่อ
โอ้ โดนผึ้งต่อยครับวันนี้อาการเลยออกมาแบบนี้
ถ้าพรุ่งนี้มาทำงานไม่ได้อ่ะ
ก็ทำเรื่องลาแหละเพราะว่าสุภาลายังไม่ได้พักเลย โอ้ก็น่าจะได้แหละเพราะว่าวันนี้ทั้งวันเห็นเดินกระเพกไม่ไหวนะ มันปวดนะถ้าโดนผึ้งต่อยนี่ไม่ใช่ธรรมดานะ เดินตรวจงานเลยแล้วกัน24นี้ได้ให้แม่บ้านเข้าประจำจุด
ขอดูลายขอดูลายสักที่หลังเธอหน่อย
โอ้ยังไม่จบเรื่องอีก
ของดีใครก็อยากดู
24นี้ได้ทำการปิดประตูสำนักงานขายเรียบร้อยแล้วครับ เหตุการณ์ปกติดีครับ จึงเรียนมาเพื่อทราบ
หัว ปวดเลยวันนี้ ขานี่เลยเดี๋ยวไม่รู้ว่าจะไงแล้วพรุ่งนี้แล้ว เช้าเลย
บังไปตรวจงานเดี๋ยวก่อนที่ประยุทธ์จะมา
ประยุทธ์ไม่มาแล้ววันนี้
แล้วกลับยังไง
เรากับพี่หลิน
อ๋อกลับกับลินโอเค โอ้หมดสภาพเลยน้องกู
ไม่ตอบก็ตอบของมีค่า ก็ตอบของมีค่า โยกก็ไม่ออก
อันนั้น
อะไรนะเขาเรียกปูนิยิปปี้ยิปปี้แก้
อันนั้นต้องแจ้งอย่างนี้นะมารักษาคนสวนรักษา
ปูนิยิปปี้
ให้คนสวนรักษาให้อะไรแบบนั้น
เป่าเป่าเอาถึงจะหายไป จริงไหม
ไปรอตรงนั้นดีกว่ารถจอดง่าย เดี๋ยวบังปิดประตูนี่เลย โอ้รถติดหนักมาก
ทับอีก
ฮะ
ประตูล้มทับอีก
โอ้ไปอยู่ฝั่งนู้นก็ได้
ไม่ที่เป็นคนสอง
ต้องให้แบกอ่ะขึ้นหลังไปเร็ว ยอมให้ขึ้นหลังวันนี้ พรุ่งนี้ไม่ให้เลยนะ นี่ตรงนี้ตรงนี้ เอาเดี๋ยวช่วยบังให้กลัวตาย
ตรงนี้แหละดีแล้ว
นั่นเหรอ กลัวรถจอดยาก ไม่ต้องห่วงฉันไม่เป็นอะไร ไม่ต้องห่วงฉันไม่เป็นอะไร ไม่ต้องกังวลอะไร มากไป แค่ได้รักเธอก็พอใจ ไม่ได้หวังอะไรมากมาย <coughs>
พี่
ครับ
อันนี้พี่ดูแลอยู่ใช่ปะ
ครับ
อย่างนี้มันให้เขาเรียกอะไรนะต้องซื้อเลยใช่ไหมไม่มีเช่าใช่ไหม
ไม่มีเช่าครับ อันนี้คือขายเลย
ขายเลยมันกี่ห้องนอนนะ
ครับ
รู้ไหมรู้รายละเอียดไหม
ไม่รู้รายละเอียดแต่ว่าเท่าที่ดูนี่หลายห้องครับ ตอนนี้มีอยู่ประมาณ5แปลงที่ยังไม่ขาย อันนี้ขายได้แล้ว
ตอนนี้ขายแล้ว
มีแปลงอันนี้แปลง7แล้วก็แปลง8แล้วก็11 12
ที่ยังว่างอยู่
ครับ
อ๋อ พอดีหนูจะ ทำสำนักงาน
อ๋อก็ถ่ายรูป
ขอถ่ายหน่อยนะคะ
ก่อน
ถ่ายให้เขาดูเดี๋ยวให้เขาติดต่อตรงนี้ใช่ไหม
ครับที่อันนี้แปลง 2
อันแรก แบงค์สอง
ตรงรถที่อยู่
โอเค
3แพง
ขอบคุณค่ะ
ครับสามารถถ่ายรูปดูได้ก่อนครับเชิญนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวให้เขามาดูเอง
ได้ครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับเชิญนะครับ Katamu cintaku berlebihan, cemburuku tak beralasan, membuat dirimu tak nyaman. Maafkan aku sayang. Aku takut kehilangan dirimu. Aku takut, takut kehilanganmu. Aku takut kehilangan cintamu. Aku takut hidup tanpa dirimu. เหตุการณ์ปกติครับ เป็นไงนายเศร้าเลย Aku tak akan bisa, aku yang bisa gila. Bila kau pergi meninggalkanku. Oh.
คำว่ารักมันกลายเป็นฝุ่นไปแล้ว คนที่ช้ำกันไปมันก็นานแล้ว แต่ชีวิตไม่รู้ทำไม มันยังค้างคาใจ อะไรวะ น่าจะเป็นกระสอบปุ๋ยนะ ไม่ต้องคิดเป็นเวรเป็นกรรม ไม่ต้องทำว่าเธอยังแค่ขอแค่นี้ละกัน ไม่ต้องเอื้อเฟื้อเยื่อใยกันปานนั้น ก่อนจากกันไปต้องการอะไรอีกไหมซึ้งใจจริงๆ ก่อนถูกเธอทิ้ง ฉันต้องการอะไร ก่อนถูกประหารจะขออะไรก่อนตาย ไม่ต้อง แล้วจบแล้วอย่าเลยอย่าเสียเวลากับฉันดีกว่า อย่าทำให้มันยากไป เมื่อไม่รักไม่รักจบ เลยก็ทิ้งกันเลยเฉยๆง่ายๆ ใครจะเป็นจะตายช่างมันแล้วก็แล้วกันไป วันนี้เข้ามาล้างแล้วสะอาดมากโอเค thank you ตรงนี้น้ำยังชุ่มอยู่เลย ไม่ต้องรด อ๋อไม่มีเน็ตนี่หว่า เชื่อมต่อ Wi-Fi ที่ออฟฟิศ อืม ว้าว ว้าววุ่นไปแบบนี้
ทางผิดทาง
<laughs> อันนี้ตันเลย
อ๋อผมก็ไม่ได้เข้านานนะเนี่ย
ครับตัน เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้แล้วว่า ถ้าหากเธอคิดว่าฉันมันไม่ดี ไม่สมศักดิ์ศรีของชีวิตเธอ ก็ออกไปค้นไปหาให้มันเจอ ที่เธอฝัน ถ้าหากวันไหนเธอเห็นความเป็นจริง